บทเพลงนกยูงกับนกกระเรียนจากหนังสือดรุณดุริยางค์เล่มสามฉบับสัตว์น่ารักในประเทศไทยนะคะ คราวนี้เราจะมารู้จักทั้งนกยูงแล้วก็นกกระเรียน บทเพลงที่เล่าเรื่องราวของนิทานอีสปที่ชื่อว่านกยูงกับนกกระเรียนค่ะ เล่าถึงนกยูงตัวหนึ่งที่ได้เจอกับนกกระเรียน มันร้องอวดนกกระเรียนที่ขนดำแล้วก็ดูธรรมดาถึงความงามวิเศษของมัน เจ้านกกระเรียนตอบนกยูงว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีขนที่งดงาม แต่มันก็สามารถบินสูงได้นะคะ แล้วก็ได้เห็นโลกอันกว้างใหญ่ ส่วนนกยูงเนี่ยบินไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นเอง ไม่ต่างอะไรจากไก่ทั่วไปเลย คติสอนใจของเรื่องนี้ก็คืออย่ามองคนแค่ผิวเผินหรือแค่ภายนอกนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยในบทเพลงนี้จะเลียนแบบนกยูงกับนกกระเรียนหรือเล่าเรื่องราวของมันยังไงดีนะคะ นกยูงเนี่ยเป็นนกยูงที่ชอบแผ่หางออกมาสวยงามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโน้ตเนี่ยก็จะมีความว่าเหมือนกับเป็นเสียงแผ่ แล้วลักษณะของโน้ตเนี่ยก็จะมีความแผ่จาก น้องๆลองจินตนาการว่าเสียงแบบนี้มันสื่อถึงการที่แผ่หางออกมากว้างๆนะคะ ส่วนเสียงนี้ที่เป็นเสียงซ้ำๆกันนะคะ โน้ตสี่ตัว มันเหมือนเสียงกระพือปีกของนกเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับนกกระเรียนเนี่ยกำลังบินอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปรียบเทียบชัดเจนเลยว่าเสียงที่เป็นแบบนี้ นกยูงนั้นทำได้แค่แผ่หางแบบนี้แต่บินไม่ได้ ส่วนนกกระเรียนเนี่ยเขากำลังกระพือปีกอยู่บนท้องฟ้าเขาได้เห็นโลกกว้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบรรทัดของเราก็จะมีแบบนี้ คือมีทั้งกลุ่มโน้ตซ้ำซึ่งเลียนแบบนกกระเรียน และกลุ่มโน้ตที่แผ่ออกเหมือนนกยูง น้องๆลองทำให้มีความนุ่มนวลกับบทเพลงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่านกทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นนกที่สวยงามจริงๆค่ะ